ทำไมห้องตรงนี้มันปิดตายหมดเลยครับผม อุ้ย ตึกนี้มันปิดตายเนี่ย เข้าไม่ได้เนี่ย อือหือโอ้โห เราจะมีมาไว้ทำไมครับเนี่ย ถ้าใครเข้าไม่ เอ้ย มาสิครับ สองทีพอ เอาดิ เออ จ้วง จ้วง เออ จ้วงอีกที แม่ เอาละผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Survive the Night นะฮะ อันนี้เราก็อยู่กันที่เมืองเดิมอะเนาะ <laughs> เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยครับผม แล้วก็ไม่มีอะไรเลยตรงนี้ โอเค ได้เวลาที่เราต้องย้ายเมืองแล้วเหรอฮะ ในเมื่อมันมันมันไม่มีอะไรนะครับผม เราจะกลับไปที่ เอ่อ ที่เราเจอปืนพกเก้ามมนะครับผม แล้วเราก็จะไปที่โรงพัก อีกเมืองนึงแล้วนะครับผมก็คือเมืองตรงนี้เนาะ ซึ่งเราอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะไปเมืองตรงนี้กันละ เดี๋ยวเรากลับไปที่ตรงที่เราเจอเก้ามมกันก่อนนะครับ นี้กระบอกนี้เลย อย่างเท่ ไป เออ แล้วก็วิธีการซ่อมรถของเกมนี้นะฮะ ผมจะใช้เป็น Scrap Metal เนาะ แล้วก็ใช้ไขควงในการ ซ่อมไม่ใช่ไขควงดิ ประแจในการซ่อมเนาะ ผมคิดว่าประแจเราจะพังนะแต่มันไม่ใช่นะ มันสามารถเอา scrap มาซ่อมได้นะฮะ ตอนนั้นผมคิดว่าซ่อมซ่อมไปแล้วแบบอันนี้พังไง ไม่ใช่นะฮะ โอเค เราเปิดร้านปืนกันหน่อย เยอะเยอะร้านปืนเยอะเนี่ย อุ้ย เออ จ้าอะจู ชึก แทง อุ้ย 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 แค่มีดพี่ก็ไฟ <laughs> เดี๋ยวก่อนครับ ผมขอปั๊มเลือดก่อน <laughs> จะตาย เลือดมีแค่นี้ก็ยังไปไฟกับเขานะด้วยมีดหนึ่งเล่มนะฮะ เปิดไฟฉายกันก่อนนะผม เออ มีของอะไรใหม่ไหม small light อ๋อ เป็นไฟฉายติดปืนนะฮะ เราเก็บไว้เฉยๆแล้วกัน จะกระสุนปืนด้วย โอ้โห ดีเลย โอ้ลูกซอง แต่น้อยไปหน่อยวะ อันนี้ปืนพก อันนี้นี่ ปืนพก อันนี้อีกแล้วผม ปืนพกเก้ามมอีกแล้ว มีแค่นี้เองเหรอ อุ้ย มีแค่กระสุนแค่นี้เองเหรอ โอ้ไม่พอเนี่ย โอ้ไม่พอนะครับผมอย่างนี้ อาวุธเราก็แทบจะไม่มีเลยอะ อืม เออ มีแค่กระสุนปืนให้นะครับผม อุ้ย ไฟฉายเราหมด เราต้องเติมไฟฉายก่อน ปึ๊บ ใส่ถ่านเข้าไปสองก้อนนะผมเรียบร้อย ไม่มีอะไรละมั้ง เดี๋ยวเรารีบค้นตรงนี้กันก่อนเลยนะครับผม สรุปนะครับผมที่นี่ไม่มีอาวุธอะไรเลยนะฮะ แล้วผมบอกว่าผมจะบุกสอนอใช่ปะ กระสุนจะพอปะเนี่ย เออก็อาจจะพอนะลูกซอง ควินเชสเตอร์ ก็มีเยอะอยู่นะ นี่ก็แปดสิบ เอาเรื่องอยู่นะ ร้านก็ไม่ค่อยมีของอะไรแล้วนะฮะ เออ ควินเชสเตอร์นี่เรา แป๊บหนึ่งนะ สภาพอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคกำลังดีครับผม ก็ถือได้ว่าบุกได้นะ เอาจริง โอเคเดี๋ยวเราขับรถไปที่ สอนอกันเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลานะครับผมไป เฮ้ยทุกคนเราเจอรถกระบะว่ะ เดี๋ยวขอลงไปเช็คสภาพ แป๊บหนึ่งโอ้ขับมาตั้งไกลจะรถกระบะ รถกระบะสภาพ สี่สิบสอง นะครับผมขาดเครื่องยนต์ ขาด short oil เหรอ short oil เรามีนี่ ไอตัวอันนี้มีเปล่าอ๋อไม่มีไอตัวอันนี้นะครับผมมันชื่ออะไรเนี่ย radiator ไม่มีไม่มี โอ้โหเอ้ยเราถอดจากนี้ได้ปะ radiator อันนี้ต้องใช้ไม่มีครับผม คันนี้ไม่มี radiator ไม่เป็นไร จะเจอรถกระบะสักทีนะผมจะได้ใช้รถกระบะซะหน่อย เสียงเงียบๆดี อันนี้เสียงดังมาก ไปต่อดีกว่าครับผม เย้ตอนนี้ถึงเมืองเรียบร้อยแล้วครับผม เมืองที่เรามาเผชิญหน้าตอนวันแรกๆ เมืองที่เราตายแหละ ที่เราไปกินน้ำยาล้างห้องน้ำปะไม่ใช่น้ำยาล้างห้องน้ำน้ำยาฟอกขาวตายนะฮะ <laughs> ในที่สุดฉันก็มาถึงแล้ว เฮ้อเฮ้อเมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง อยากได้อาวุธตีอยู่นะเนี่ย อาวุธตีไม่ค่อยจะมีเลย อันนี้ร้านอะไรไม่รู้ ค้นก่อนแล้วกันอ๋อ ไอ้นี่มันร้านตัดผมนี่วาข้าม อันไหน อันไหนที่เป็นร้าน ร้านไม่ค่อยจำเป็นผมข้ามเลยนะ ผมไม่สนแล้วนะ อุ้ย เออ ถ้าอันไหนแบบเป็นร้านที่เราไม่จำเป็นไม่มีของจำเป็นเลยผมข้ามเลยนะ เอาจริงนะตั้งแต่ผมวิ่งเก็บเก็บมาเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรดีเลย เอ้ย นี่ไง First Aid เห็นมีดีแค่อันเดียวของ First Aid นั่นแหละ เออ ตามแถวนี้ไม่ค่อยจะมีของดีเลยว่ะ หมดแล้ว โอ้ เราจะเข้าสถานีตำรวจในสถาในสภาพแบบนี้เหรอครับผม จำเป็นแล้วล่ะ เดี๋ยวย้ายรถดีกว่า เผื่อได้ขับรถหนี <laughs> เผื่อได้หนีนะครับผม โอ้โห ชักไม่ค่อยอยากจะเข้าเลยเนี่ย เอ่อ แป๊บนึงนะ เรามีปืนพกกระสุนจุดสี่ห้าเนี่ย จุดสี่ห้ามีห้านัด อ๋อ ไม่ต้องใช้ละ โอ้ย เอ้ย เราต้องทำให้บั๊ก ต้องติดบั๊กก่อนนะผม โอเค แตก แตก เราสามารถเปิดเครื่องปั่นไฟเราออกมาเปิดประตูนี้เลยเลยปะไม่ได้นี่หว่า โอ้ไม่ค่อยชอบเลยอ่ะ ต้องวนไกลอ่ะ โอ้เช็คเช็ค กระสุนที่ไม่ค่อยจะมีอยู่ยิ่งทำให้เปลืองอยู่ได้ กระสุนที่ไม่ค่อยจะมีอยู่โอ้โห ผมว่าผมเคลียร์ให้หมดแน่เลยว่ะทุกคน เชี่ยละอื้อหือ ตรงนี้มันออกไม่ออกมาเนี่ยเออเราต้องลงไปค้นข้างล่างก่อนแล้วกันถ้ามีกระสุนเราค่อยบุกต่อ ถ้าถ้าไม่มีกระสุนเราก็เราก็ไม่บุกต่อนะฮะ วิ่งก่อนวิ่งก่อนตอนนี้วิ่งก่อน ล่วงหนึ่ง โอ้ยอย่าจุกดิโอ้โหอย่าจุกดิ นี่ไม่ค่อยจะมีกระสุนอยู่โอ้โหชอบจุกจังเลย เดี๋ยวลองดูกระสุนข้างล่างก่อนนะครับผมถ้ามีกระสุนเราก็จะ เก็บแล้วเราก็จะลุยต่อนะแต่ถ้าไม่มีอะไรเลยเราก็ ขอบายแล้วกัน โอ้ยเยอะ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  วิ่งวิ่งวิ่ง แบบยิงแบบไม่เล็งนี่คือไม่โดนเลยใช่ไหม กระสุนยังมีน้อยๆอยู่นะฮะ เออ โอ้โห กระสุนยิ่งมีน้อยนิดนะครับผมมันก็ เดี๋ยวลงไปหากระสุนข้างล่างมาก่อนนะผมถ้ามีโอ้ยเสียงดังเว้ย ถ้ามีกระสุนเยอะเราก็จะลุยต่อนะถ้าไม่มีกระสุนอะไรให้เราเลยอ่ะเอ้ยเปิดไม่ได้นี่หว่าโอ้ผมว่าจะ
Attention! This is not a test.
เข้าห้องเนี้ย
This police station is experiencing a temporary loss of power.
มันอาจจะมีกระสุนให้เราก็ได้นะห้องเนี้ย
The emergency light system is now being powered by a
โอ้ย โอ้ย โอ้ยอ ย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้โอ้
backup.
โห
Please find your way to a lighted and marked exit.
ตายดิ เออตายเอาไม่ตายอีก มันอึดจังวะ เออ อึดเกินไปนะบางทีอ่ะโอ้โห แทบไม่มีอะไรให้เราเลยครับผม โอ้โห ไม่มีอะไรให้เราเลย น้ำตาจะไหลวะโอเคไม่เป็นไร มาดิ ไม่มีให้ไหมไม่มีให้ก็ไม่เป็นไรมา เติมน้ำมันเข้าไปให้เต็มถังเลย เอาอันนี้ขึ้น อ้าว เดี๋ยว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  stop ก่อน แล้วไม่มีตัว Energy Claw ว่ะ
Police station personnel.
<laughs> มันไม่มี Energy Claw ฮะ กลับก่อนแล้วกัน แต่ว่าไม่พอแน่เลยดูดิกระสุนปืนเราก็จะหมดแล้วอ่ะ เราก็จะมืดด้วยครับผม โอ้ขอล้มเลิกแผนการก่อนได้ปะ ผมขอผมขอล้มเลิกแผนการแล้วกันครับทุกคนผมจะกลับบ้านบ้านผมอยู่ไหน มาเราอยู่ตรงตรงนี้สามแยก เราเข้าไปบุกสถานีตำรวจข้างในเมืองตรงนี้แล้วกัน คือแบบมันอะไรมันเป็นเมืองที่แบบไม่ค่อยน่าจะมีของสักเท่าไหร่แล้วก็เราไม่มีกระสุนด้วยตอนแรกคิดว่าจะพอไง แต่ดูจากการที่เรายิงแล้วไม่น่าจะพอผมเพราะข้างบนเหลืออีกอือซ่าเลยฮะโอเคผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขับกลับบ้านกันดีกว่าเนาะ โอ้น่าเสียดายว่ะสาบบุกเข้าไปนิดนึงละ เนี่ยก่อนกลับเราขอแวะก่อนแล้วกัน ก่อนกลับเราขอแวะเก็บของที่นี่กันก่อนฮะ เจอแล้วผมตัวเซนเซอร์นะ แมนที่อย่างงี้แมนเอ้ย หู อย่างนี้ก็คุ้มแล้วเหรอครับผม เทคไม้หมดเทคไม้หมดน้ำมันดูดมาให้หมดเอาน้ำมันดูดไม่ได้ โอ้โหอะไรวะ น้ำมันดูดไม่ได้นะฮะ ต้องไปเติมรถก่อนดิ อ่า stop แล้วเราก็ทำการ ดูดน้ำมันแล้วก็เทค โอ้ย โอ้ยมาเยอะนะมาเยอะนะ โอ้ยเริ่มมืดแล้ววิ่งเร็วเหรอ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 ตายสอง double kill ทุกคนครับเราได้ดีเอเดดุย ลี <laughs> Radiator มาด้วยครับผมที่เอาไปใส่รถกระบะได้อะ short oil เรามีเยอะแล้วผม short oil อันนี้เอาอันนี้มีแล้ว ได้น้ำมันมาอีกแปดครับผมไปกลับบ้านละไม่อยู่ละ ฟ้าก็มืดละเออ เฮ้ย ตัวคืนเดือดมาว่ะเฮ้ยผมอุ้ยแสดงว่าแสดงว่ามันยังมาอยู่เอาแล้วก็เราออกนอกเขตแล้วดิ บ๊ายบาย <laughs> โอ้มาไม่ได้ให้ซุ่มให้เสียงอย่างงี้จบกันเลยครับผม โอ้น่าจะมาเร็วกว่านี้นะเนี่ย ไม่งั้นได้ไฟอะเพื่อนอดใจรออีกคืนหน้าแล้วกันนะคืนนี้ขอขับบ้านกลับกลับบ้านกันก่อน โอ้ยทุกคนเราต้องกินอาหารด้วย เฮ้ยตีสองแล้วว่ะยังไม่ถึงบ้านเลย อาชิบหายละมากินอาหารด้วยนะฮะ โอ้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 โตโอ้ลดความโอ้โอ้โอ้ my god โอ้ โอ้เมื่อกี้ลดความอย่างมัน <laughs> อุ้ย มาซอยผิดออกได้อยู่สวย นี่มันบอกให้เรากินอาหารแล้ว ไม่จะถึงบ้านแล้วอีกนิดเดียวอ่ะ โอ้เดี๋ยวพักที่นี่แน่เลย โอเคพักที่นี่ก็ได้ โอเคนะเดี๋ยวเราพักที่นี่กันก่อนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว เราบอกเราพักที่นี่เรามีอาหารเหรอ ชิ ผมไม่มีอาหาร ไอ้บ้าเอ้ยต้องกลับบ้าน ลืมไว้ว่าในตัวในตัวไม่มีอาหารเลยเลยตอนนี้ เชียร์ละเชียร์ละตีสามผมอยู่ละอีกแค่ สี่ชั่วโมงนั้นหมายถึงสี่ชั่วโมงในเกมนะฮะเรารีบเดินทางกันดีกว่าครับผม อุ้ย ชนรถจี๊ปตัวเองครับผมเมื่อกี้ ไม่เป็นไรจะถึงบ้านแล้ว อีกแค่นิดเดียวนะฮะ เคผมเราถึงบ้านเราแล้วไม่ใช่หลังนี้ อันนี้ตั้งห่างอ่ะโอเคเราจอดเราลง ลงรถเราต้องรีบทำอาหาร เอา มีผีมาบุกบุกบ้านเราด้วย ตาย โอเคเราต้องตัดตัดจุดไฟ เราต้องรีบทำอาหาร อาหารอาหารอาหารเอามาให้หมดเลยมีอะไรครับผมเอามาให้หมดเลย ได้สี่พันแปดแล้วผมโอเคเรากิน โอเคขาดอีกนิดหน่อยครับผมเราเอา เอ็ม อาร์ อี กินแล้วกัน เอ็ม อาร์ อี เทคมา แล้วก็กินโอเค เฮ้ย รอดตายแล้วผมขับรถแป๊บนึง ถือว่ารอดตายครับผมโอ้ เปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อย โอเค บ้านเรามันช่างสุขสบายจริงๆ เกือบไม่ทันนะผมเมื่อกี้ แต่เสียงเครื่องรถไฟก็ดังเอาเรื่องเลยนะ โอ้เรามีเครื่องยนต์มาใหม่นี่หว่าเราเก็บของกันไว้ก่อนดีก่อน เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของกันก่อนนะฮะ เราต้องทำไอตัวนั้นอีกนะครับผม นี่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  ตัวนี้นะครับผม ใช้ scrap แล้วก็ไม่ใช่ scrap ดิสายยางแล้วก็อันนี้นะผมในการ ซ่อมปืน ต้องใช้เยอะผมเดี๋ยวเราผลิตมาเยอะๆก่อน เพราะเราต้องซ่อมปืนเยอะนะปืนเราพังเยอะมาก โอเคถือว่าเยอะพอสมควรแล้วผมที่เราเอามา เดี๋ยวเราทำการเคลียร์ปืนก่อน ไหนใครบอกว่ากระสุนก็เก้าเก้ามเรามีเยอะวะ หายไปหมดวะ กระสุนเก้ามม อ๋อนี่ไงเก้ามม เจอแล้วเราต้องเก็บกระสุนอะไรไว้ในตรงนี้นะส่วนปืนนี้เก็บไว้เราไม่ได้ใช้ เอาเก้ามมมาให้หมด เทคเทค โอเคพวกเราเอาเก้ามมหมดละโอ้ร้อยกว่านัดอย่างเอา โอ้เครื่องปั่นไฟก็เสียงดังมากเลย stop โอเค ไอ้ปืนพกเราใส่ shot oil อะไรได้ปะลอง oil อะไรอย่างเงี้ย โอเคว่าปืนพกสามารถใส่ shot oil ได้ ดีเลย shot oil นี่ลองดูดิอ่า ก็ถือว่าแจ่มแมวครับปืนพก ชอบอะไรปืนพกเนี่ย ใช้แล้วมันดิ เราจะไปทำการบุกสอนอนี่หว่า ไปดีกว่าครับขับรถไปสอนอดีกว่า วันนี้คือวันที่เอื่อยเฉยมากเลยนะผมแทบไม่ได้ทำอะไรเลยขับรถอย่างเดียวเลยเป็นห่วงแล้วเนี่ยตอนเนี้ย แม่ เอานี้เราเอาน้ำมันมาเยอะด้วยนะผมน้ำมันทั้งน้ำมันอุ้ยกระตุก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 โอ้โห รอถึงเมืองแล้วกันนะค่อยพูด มันกระตุก โอเคนะตอนนี้เราก็ขับมาถึงที่ อันนี้ของเราละสถานีตำรวจ ลง มาครับผมเราบุกดีกว่า เออมาดิ เฮ้ยปืนพกยิงไม่ตายว่ะ เออตายละ โอ้โหกว่าจะตายนะผมโอ้ทำไมมีสิบสองนัดอ่ะ โอเคสองเม็ด ต้องยิงสองเม็ดนะครับผม โอเคมา
Station Personnel
เออ เออ
Please restore power.
หนึ่งแม็กหมดอยู่ครับผมกระสุนเรามีเยอะได้อยู่ ผมกระตุกอยู่แล้วว่ะทุกคนเนี่ยมันชอบเกิดอาการกระตุกว่ะผมโคตรเกลียดเลย เออเออนี่ไง
Personnel. Power at the terminal will
เออ reload ครับผม reload มัน bug อยู่มัน bug อยู่มันติด bug <laughs> โอเค ตาย
Attention!
เป็นแม็ก reload ขึ้น
This is not a test. This police station is experiencing a temporary loss of power.
อ่า ตาย
The emergency light system is now being powered by our solar backup system.
อ่ะ ตายอยู่ผมปืนพกก็เฟี้ยว อยู่นะ
Please find your way to a lighted and marked area has been secured. Please restore power to gain entrance.
โอเคครับผมตอนนี้ เราพร้อมละเอาทำการเปิดประตูมาละ เออ เออ ตาย หรือว่ามันหน่วง มันหน่วงเพราะซอมบี้ข้างบนปะเนี่ย จะร้องลั่นอะไรขนาดนั้น กระสุนมีกล่องเดียวอีกแล้ว อู้ทำไมมันชอบทำกับเราขนาดนี้ผมกระสุนมีแค่กล่องเดียว reload reload ลูกซองก่อน ต้องเตรียมการให้พร้อมทุกอย่างนะฮะ เราจะใช้ Winchester ปิดไฟก่อน แต่มันจะเห็น โอ้ย ไม่ได้ครับหนูต้องลงแล้วล่ะ ลูกซอง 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 ขอลูกซองก่อน โอเค reload reload สองตัวได้อยู่ ถ้าผู้พัฒนาเขาแก้ระบบนี้ได้จะดีมากครับผม ตาย โอ้โห ยิงหมดแม็ก ตายหนึ่งตัว เกินให้แบบนี้ อ่ะ ได้อยู่ โคตรรัวผมยิง <laughs> ยิงอย่างเดียว ได้อยู่ ได้อยู่ ปืนพก ปืนพกก็ได้อยู่นะ เอาจริง มีตัวตามมาหนึ่งตัว โอ้ย โอ้ย หืม มามาตบผมได้ไงวะ เคลียร์ผมข้างล่างเราบุกเสร็จหมดละเหลือแค่ข้างบนแล้วตอนนี้ ต้องรีบเคลียร์ข้างบนให้เร็วที่สุดนะครับผม ชุบเหมือนเดิม มุมนี้ยิงได้เหมือนเดิม เฮ้ยวิ่งมันวิ่งไปไหนวะ ไอ้อยู่ครับ ถือว่า ถือว่า ถือว่าได้ยิง แล้วมัน มันวิ่งมาออกกันตรงนี้กันเต็มเลยอะ เจอแอลกอฮอล์ได้ปะ มาแล้วดิ โอ้ยจะปิดประตูก็ปิดไม่ทัน ไอ้บ้าเอ้ย วิ่งก่อนผมตอนนี้ เมื่อกี้กะจะปิดประตู <laughs> รอนมา เฮ้ยกระสุนหมดโอ้ยกระสุนหมดแล้ว Winchester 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 อื้อหือสุดหมดอีกแล้วผม ไม่แล้วผมเราเหนียวมาได้ถือว่ารอดตัวไป มา ไปขึ้นไปคนต่อ โอ้ยโอ้ยมาจากไหนครับเนี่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 ย โอ้โหพี่แกวิ่งมาจากไหนไม่รู้ผม อันนี้ sharpening stone ป่ะไอ้ที่มันรับมีดป่ะ ไม่เอาอะ เอาสมัยกระบอกแล้วกัน ไม้กระบอกหัว <laughs> หัวไม่โดน หัวไม่โดนหัวไม่โดนเออหัวโดนละมาแล้วเหรอ มาเหรอมาเหรอ เออเออ ไม้กระบองฟาดไปอีกเออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย หรือใครรู้ว่ามันเอาไปทำอะไรได้ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผม เดี๋ยวเราเก็บผ้าก๊อตมาก่อน โอเคห้องนี้มีอะไรหรือเปล่า ห้องนี้ไม่มีอะไรเลย อันนี้ก็จะเป็นของโดยทั่วไปนี่ไงเจอคีย์การ์ดอีกแล้วใช่ปะ เจอคีย์การ์ดอีกแล้วนะครับผมเก็บไปเยอะๆมันต้องใช้เยอะเปล่า คีย์การ์ดอีกแล้วเก็บไว้ เฮ้ย โอเค หมดยัง หมดแล้วแหละห้องนี้ห้องอะไร อ๋อห้องเก็บเก็บหลักฐาน มีแต่พวกอันนี้ให้เราโอเคเก็บไว้ไม่เป็นไร มีแต่พวกยานะฮะขอกระสุนหน่อยไม่ได้เหรอเอ้ยไม้กระบอง แล้วก็ไขควง ดีเลยจะได้มาแทงมันนะครับผม บ้าบอกระสุนปืนอะกระสุนปืนอะรู้จักกระสุนปืนกันป่ะอุ้ย ไหนวะ อุ้ยมันวิ่งจุกว่ะทุกคน อือ อุ้ยอุ้ยผมโดนลุม เฮียละเฮียละ เอาห้องปิดตายได้ไหมไอ้สัตว์ เฮียทุกคน โอ้ยผมตายแน่เลย อ๋อ ผมตายว่ะทุกคน เวนเอ้ย อะไรวะเนี่ย ทุกคนครับเราก็ได้ทำการตายไปที่เรียบร้อยนะผม ถ้าเรากดเข้าไปใหม่มันจะ ของเราอยู่ที่เดิมหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ะ อ่ะลองกดเข้าไปใหม่ดูดิ ตายแล้วเด้งออกมาเลยนะผมโอ้โห มอนจะช็อกนะครับสตันอยู่นะครับผมเมื่อกี้ เรารอดูกันนะครับผม โอเคผมเราเกิดมาแล้ว เวลหนึ่งใหม่ ทุกอย่างใหม่หมดเลย เพิ่มเติมคือไม่มีแผนที่ให้อีกแล้วนะครับผม เรามาเกิดที่ไหนครับเนี่ย มันเริ่มวันที่หนึ่งใหม่เหรอ อ้าวคือตายแล้วตายเลยเหรอ เราอยู่ที่ไหนวะเนี่ยชิบหายแล้วผมตอนนี้ เกิดอยู่ไหนก็ไม่รู้ กลางป่ากลางเขา เอ้ยผมเกิดอยู่ที่ไหนครับเนี่ยโอ้เมื่อกี้ตายแบบน่าอนาจใจมากผมวิ่งเข้าห้อง วิ่งเข้าห้องตันนะครับผม โอ้โหแล้วมีแค่ไม้กระบองด้วยแล้วทำไมผมไม่เปลี่ยนเป็นปืนวะ โอ้โห คิดไม่ทันตอนนั้นตกใจมากเลยคือแบบ ทำตัวไม่ถูกนะว่าจะต้องทำยังไง โอ้แล้วของเยอะซะด้วยนะ โอ้ยโอ้ยมาดิไม่ใช่กำปั้นก็สู้ได้ว่ะ ไม่ใช่กำปั้นก็สู้ได้ไม่ใช่กำปั้นก็สู้ได้มาดิ อ้าวเลือดอ๋อไม่ใช่เลือด stamina อืม มีแค่กำปั้นพี่ก็สู้นะน้อง อันนี้เป็นกล่อง เหมือนจะเจอร่องถนน ฟึบเจอร่องถนนจริงด้วย แล้วมันคือที่ไหนวะเอาชิบหายลงไงทีนี้ ชึบชึบชึบทักษะครับผมนินจา ปึ๊บอ๋อเรียบร้อยกระดูกหักไปที <laughs> เฮ้ย วิชานินจา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเป็นไงผมโอ้โหสุดยอด อยู่ที่ไหนวะเนี่ย ไม่รู้มันอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ว่ะ มันคือส่วนไหนของแผนที่งั้นหรือ เออเออไม่รู้เลยอะ เฮ้ยผีเพิ่งออกมาดิ โอ้ยโอ้ย โอ้ยแค่วิ่งผ่านนะผม มันมาละ อืม อืม ลืมคาบไม้นี่หว่า โอ้โหไม่มีไม่มีปืนไม่มีอะไรเลยตอนนี้โล่งๆจ้ะ รถขาดอะไร ขาด flare belt alternator โอเคเดี๋ยวเราวิ่งตามถนนกันดูกันก่อนแล้วกันเนาะ โอ้ตายแบบน่าอนาถมาก เสียใจอะ อุตส่าห์เล่นมาตั้งนาน เฮ้ยอยู่ตรงกังหันลม กล้าลมตรงนี้คุ้นๆนะฮะเหมือนเราเคยผ่านแล้วนะ หรือเปล่า เจอหมู่บ้านน้องแต่ไม่เจอรถไม่เจออะไรเลยสักอย่าง ต้องการรถครับตอนนี้ต้องการรถมาก เออดูกันเราเจอรถเจอรถเจอรถโอ้ยฟรึบ ขาด เฮ้ยไม่ขาดขาด spark ไม่ต้องใส่ครบมันก็ได้มั้งสตาร์ทติดเปล่า โอ้โหทุกคน แล้วขาด spark แล้วคือ รถเขามี spark ป่าวะ เอ้ยเจอเข็มทิศด้วย ดีเลย แต่ไม่เจอแผนที่นะครับผม เอ้ยแล้ว spark อยู่ตรงรถคันนู้นปะไอเวนเอ้ยผมวิ่งกลับไปก่อนครับทุกคน ลืมเก็บมา เอ้ยทำไมผมผมไม่แกะจากไอตัวรถกระบะคันเมื่อกี้มาไว้ตรงมาตรงนี้ปะ โอ้โหอะไรวะเนี่ยตายทีเดียวลืมหมดเลยผมว่าอะไรเป็นอะไรไม่นะไม่ไม่นะไม่ ฉันจะต้องกลับไปเอาของ เราตายข้างใน อันนั้นใช่ปะ แล้ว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 ซอมบี้มันจะเกิดใหม่ไหมอะ โอ้ถ้าเกิดใหม่จะบุกเข้าไปยังไงวะเนี่ย มันก็ได้แค่ของที่รถเลยดิ ของในตัวเราก็ไม่ไม่สามารถหยิบได้ดิ โอ้โห ถ้าจะขนาดนี้ โอเคหมดเทหมดละไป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 ยังไม่ทันได้ทำสวนปลูกพืชผักอะไรเลย ตายละโอ้โหน่าเสียดายมากเลยว่ะ ถ้ามันถ้ามันต้องเริ่มใหม่จริงๆนะ ฮึมเดี๋ยวลื้อเด แล้วบ้านเราจะหายไปเนี่ย ไม่น่านะหรือหายวะ โอ้ยทุกคนมันเริ่มมืดแล้วเลย อ้าวชิบหายแล้วทุกคนมันเริ่มมืดแล้ว เราต้องข่าวอาวุธไว้ป้องกันตัวก่อนเราไม่อยากตายอีกนะฮะ ไม้อาวุธโอเค คลาฟไฟฉายก็แทบจะไม่มีเลยครับผมแบตเตอรี่ก็ไม่มีแล้ว คืออะไรวะ เราก็มาตายได้จังหวะดีจริงๆเราก็จะมืดอีก ดีจริงๆอย่าวิ่งกลับรถกระบะแล้วทุกคน เอ้ยเจอมีดด้วยมีมีด drop drop ตั้งนานแล้วหรือเปล่าแต่เราไม่เห็น ปึ๊บเราใส่ spark ครับผม ปึ๊บปึ๊บโอ้โห กวนตีนปะทุกคนดู เหลือแค่อันเดียว และแทนที่มันจะขับได้เลยนะ โอ้ เทเอาให้หมดอ่ะ ไปแล้วเพื่อน ซียูเสียเวลากูมากเลย วิ่งไปวิ่งมาเนี่ย ไม่มีไม่มีก็วิ่งต่อไม่มีก็วิ่งต่อครับผม นี่มันไม่มีอะไรให้เราเราก็ต้องวิ่งกันต่อผม วิ่งวิ่งวิ่ง เจอซอมบี้ละเจอซอมบี้ละเจอซอมบี้ละเจอซอมบี้แล้ว อ่ะ เจอถ่าน เอ เอ ครับผม เอ เอ แบตเตอรี่ดีเลย เจออะไรอีกไหม ไม่มีละวิ่งต่อใกล้ถึงหมู่บ้านเห็นสักที่ยังเนี่ยอยากเจอหมู่บ้านสักที่จังเลยผมว่าน้ำมันที่เราเติมไว้ในตอนนั้นมันหมดแล้วล่ะ อืมผมว่าอาจจะเลียด้วย เผื่ออาจจะได้ของแค่ในรถเท่านั้นนะครับผม หรืออาจจะไม่ได้เลยก็ได้นะ นี่ผมผมไม่รู้เลยอะไม่รู้อะไรเลยครับตอนนี้ อ้าว ทุกคน คือผมวิ่งมาตั้งไกล ไอ้เหี้ย มันเป็นทางตัน โอ้ผมเลยอย่างชอบเลยว่ะทุกคน วิ่งมาตั้งนานนะผมเป็นแต่เป็นแต่เป็นแต่เป็นทางตันนะ อ๋อมันช่างน่าประทับใจจังเลย แล้วมึงให้กูวิ่งมาทำไม Holy shit อ๋อผมไม่ไหวแล้วผมทุกคนไม่ไหวจะเคลียร์แล้วตอนนี้คือเรากลับมาตกอับอีกมันมันมันแบบ มันมันไม่ไหวจะเคลียร์แล้วอะ โอ้ยเจอที่พักแล้วทุกคนผมวิ่งออกมาจากป่าแล้วเว้ย เราก็มาเจอที่พักนะครับผม จะพักกันที่นี่เหรอไม่อยากพักเลยอ่ะมันใกล้จะเช้ายัง ใกล้นะตีห้าแล้วผม เอ้ยแต่เลเวลเรายังอยู่นะ เอ้ยเจอรถ สวยครับอย่างนี้สวยครับอย่างนี้เจอรถ ว้าว ว้าวว้าว ว้าวอยู่นะ แต่มันมีแค่หนึ่งนะครับผมว้าวอยู่นะจะขับไปทางไหนดีซ้ายหรือขวาเราไปขับไปข้างหลังดีกว่าสู้ๆเพื่อนน้ำมันแค่แค่ขีดเดียวก็เอาว่ะเราจะขับ โอ้ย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  ชนอะไรวะเราจะขับไปทางนี้ผมผมว่าทางนี้เป็นทางที่ เข้าเมืองนะ ภาวนาขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับผมอู้เสียงเงียบมากเลยรถกระบะ เล่นจนตายละเพิ่งได้จับรถกระบะเนี่ย มีแค่หมู่บ้านไม่ได้ไม่ได้เราต้องหาเมืองเพราะเราต้องหาแผนที่เฮ้ยเจอรถอันนี้แต่เอาไม่ได้เอาชอบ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  คุ้นมากแต่ไม่รู้แต่ไม่รู้อยู่ที่ไหนนะแต่คุ้นมาก เฮ้ยใช่แล้วแหละใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วไอ้ตรงนั้น เออแต่ตอนนี้ หายาแป๊บ โอ้มันจะรถ ไอ้ตรงทางขึ้นที่มันจะโค้งไปทางนั้นได้อะที่เราคำนวณกันอะตอน part แรกๆเลยอะ แล้วผมอยากไปให้เห็นกับตานะผมว่าตอนนี้ของเรา หายหรือยังไง จะได้รู้ต้องทำไงต่อตอนนี้ ไม่มีรถเลยเหรอ วันที่สอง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  วันที่สองเฉยเลยยังไม่ทำอะไรเลย ยังไม่มีอะไรด้วย เอ้าผมว่าไม่เป็นไรแล้วกันก็ ขอพักคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมถ้า ถ้าของเรายังอยู่นะครับเราก็จะทำคลิปต่อนะฮะแต่ถ้าของเราไม่อยู่เราก็ขอพักเกม Survive the Night ไว้แต่เพียงเท่านี้นะอันนี้ แล้วแต่โอกาสนะผมจะวิ่งไปเองนะผมเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลานานแล้วด้วยแหละ ที่เราอัดคลิปมานะครับผมก็ ขอจากลาจะจากหรือไม่จากลาอันนี้ก็รอดูกันอีกทีนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ